วิธีใช้งานนะครับ ตัวรีโมทเนี่ยใช้กดสตาร์ทเครื่องได้นะ ถ้าพี่จะสตาร์ทเครื่องพี่ต้องกดล็อกรถก่อน
อืม
กดล็อกหนึ่งครั้งแล้วกดปุ่มล่างสุดค้างไว้
อืม
นะ กดค้างไว้ประมาณสัก10 วิครับ เดี๋ยวมันสตาร์ทเครื่องให้เลย เดี๋ยวระบบมัน auto start เอง กดค้างแล้วก็ครบ10 วิค่อยปล่อย นะครับ พอเครื่องยนต์สตาร์ทเสร็จอีก10 วินาทีมันจะมีเสียงเตือน2ครั้งแจ้งว่าเราใช้รีโมทสตาร์ทเครื่อง
อืม
ถ้าเราสตาร์ทที่ปุ่ม push start มันจะไม่เตือน แต่ถ้าเราเอารีโมทกดสตาร์ทมันจะมีเสียงเตือน2ครั้งว่าเราใช้รีโมทกดสตาร์ทเครื่อง
อืม
นะครับ แล้วก็ ถ้าเราสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทแล้วกดคลายล็อกเปิดประตูขึ้นไปขับได้เลยไม่ดับ
อืม
แต่ถ้าเรากดสตาร์ทแล้วเอาใส่กระเป๋าเดินหายไปเลยเดี๋ยวมันดับเครื่องเอง นะครับ10 นาทีมันจะดับไป ตอนนี้เรายังไม่ได้กดอะไรเรากดดับได้ ค้างไว้ เครื่องยนต์ดับประตูยังล็อกอยู่ ถ้าจะขึ้นก็คลายล็อกเองนะครับ ทีนี้ตัวปุ่ม push start ครับ ถ้าเราจะสตาร์ทเครื่องเราต้องเหยียบเบรกด้วย พอเหยียบเบรกจะมีไฟติดขึ้นมาก็แตะหนึ่งครั้ง แตะเข้าไปหนึ่งครั้งเขาก็สตาร์ทเครื่องให้เองอัตโนมัติ ไม่ต้องกดค้างครับ แตะแล้วปล่อยได้เลย นะครับ แล้วก็ในระหว่างนี้ถ้าขับรถจะมีระบบล็อกประตูอัตโนมัติให้ คือมันจะล็อกก่อนที่จะวิ่งเลยอย่างนี้เลยจะล็อกให้ทันทีเลยนะครับ
อืม
แล้วก็
ไม่ต้องเหยียบเบรกไม่ต้องอะไรเลยไหมอ๋อเหยียบเบรกแล้วล็อกโอเค
ใน ต้องเหยียบเบรกด้วยครับเหยียบเบรกด้วย แล้วก็ ในระหว่างที่เราสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่เราสามารถลงจากรถได้โดยไม่ต้องดับเครื่อง ลงมาอย่างนี้เลยมีผู้โดยสารอยู่ในรถ เราสตาร์ททิ้งไว้เปิดแอร์เราล็อกได้
อือฮึ
ถ้าสตาร์ทเครื่องอยู่กดรีโมทล็อกจะไม่มีเสียงไม่มีไฟนะจะแค่ล็อกประตูให้อย่างเดียว แต่ถ้าดับเครื่องแล้วกดรีโมทจะมีเสียงมีไฟด้วยนะครับมันก็จะล็อกให้ เราไปธุระเสร็จกลับมาจะขึ้นรถก็กดคลายล็อกได้อย่างนี้เลยจะขับต่อได้เลย ครับทีนี้ดับเครื่องก็เหยียบเบรกเขาก็จะ ดับเครื่องให้สตาร์ทเครื่องกับดับเครื่องต้องเหยียบเบรกด้วยเหมือนกันทั้งคู่เลยต้องเหยียบเบรกด้วย นะครับ แล้วก็ตัวปุ่มเนี่ยใช้แทนกุญแจรถได้แทนกุญแจรถคือถ้าเราสตาร์ทเครื่องก็คือเหยียบเบรกแล้วกด แต่ถ้าเราไม่สตาร์ทเครื่องไม่ต้องเหยียบเบรกครับ กดได้เลย กดครั้งที่หนึ่งวิทยุจะเปิดได้นะครับไฟสีฟ้ากระพริบกระพริบ กดครั้งที่สองไฟหน้าปัดเปิดได้หมดเลยไฟสีฟ้ากระพริบ standby รอนะครับ ถ้าจะสตาร์ทคือเหยียบเบรกถ้าไม่สตาร์ทก็กดปิดต่อได้เลย นะครับ ครั้งที่หนึ่งเปิดครั้งที่สองเปิดครั้งที่สามปิดคือกดวนไปได้เลย
เปิดไฟระบบ
ครับได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มี security ด้วยถ้าเราล็อกไว้นะครับ ถ้าเราล็อกไว้ มันจะสตาร์ทเครื่องไม่ได้นะครับ เหยียบเบรกเข้าไปเขาจะไม่ให้สตาร์ทครับสตาร์ทไม่ได้ ถ้าเปิดประตูแต่ยังไม่ร้องต้องมีคนพยายามสตาร์ทก่อนครับ ต้องคลายล็อกแล้วอย่างนี้ ครับสตาร์ทได้ ครับ แล้วก็ตัวนี้มี smart key ครับ ถ้าเราล็อกรถไว้ ดับเครื่องลงรถลืมล็อก เราขับมาถึงปลายทางนี้เสร็จใช่ไหมดับเครื่องเสร็จลงมาจากรถลืมล็อกมันจะ auto lock ให้อัตโนมัติ นะครับ ถ้าเราลืมล็อก เราสตาร์ท ปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ลงมาจากรถแล้วก็ถือรีโมทเดินไปเลยเราลืมล็อกรถ ห่างประมาณ3 เมตร ล็อกให้พี่ถือเข้าใกล้ระยะ1 เมตรก็ auto คลายล็อกให้ ก็ auto ถ่าน ตัวนี้ถ่านมันเปลี่ยนง่ายนะครับ สไลด์ตรงนี้ออกนะแล้วก็ดึงนี้ออกใช่ก็งัดตรงนี้